อาจารย์เฉลิม อาจารย์เฉลิม เอาข้าวมาส่ง สวัสดีค่ะ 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 มีอะไรมากมาย โอ้ ครูสมชายเอาขนมมาแบ่งอาจารย์เฉลิมเหรอ โอ้ ดีจังเลย นี่ข้าว ครูสมชายมา
ขอบพระคุณมากครับ
เอาไว้กินกับตากีตอนเย็น ถ้ากินแล้วนะ
โอ้
นี่ แจ่วปลาย่าง ปลาแดดเดียว
ครับ
พะแนงหมู
ครับ
พะแนงหมูนะคะ ข้าวกล้อง ผัดหัวไชโป๊
หัวไชโป๊
หัวไชโป๊นะคะ เนี่ย สี่ถาดเต็มไปหมดเลยค่ะ ร้อนๆ ร้อนๆ นะคะเนี่ยอาจารย์เฉลิม
ตอนเย็นนะ
เออ ตอนเย็นเอาไว้แบ่งตากีกินด้วย ถ้าถึงอะนะคะ
ถึงฮะ ถึง
แล้วก็มีข้าวเหนียว ข้าวฮางงอก ข้าวเหนียวเนี่ยค่ะ อาจารย์เฉลิม ข้าวสีทอง ข้าวสีทองค่ะ เอามาแบ่งอาจารย์เฉลิมนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ วันนี้อร่อยทั้งนั้นเลยค่ะ วันนี้อร่อยทั้งนั้นเลย มอบ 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 ขอแต่กระติบข้าวคืน ครูสมชาย กระติบข้าวแม่ ผอ. 100 เหลือประมาณ 10 กระติบนะคะ จาก 100 เหลือ 10 นะคะ เดี๋ยวนี้ที่บ้านจะไม่มีกระติบข้าวใส่แล้วนะ ขอแต่กระติบข้าวคืนนะคะ กินให้อร่อยนะคะ กินให้อร่อยค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
ไหนล่ะที่นี่